วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Kin Buffet นั่นเองนะครับ เมนูแรกที่มาเสิร์ฟกุ้งดองนะฮะ เป็นคานิมิโซะที่มีแซลมอนกับไข่ดอง นี่จะเป็นวากิวย่างไบโอบะนี้คือคาดหวังมากเพราะเขาใช้คำว่าข้าวเนื้อวากิว A5 ไข่ดอง สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ และนี่คือช่องรีวิวอาหารที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองนะครับ วันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์จ่ายเงินกินเอง วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Kin Buffet นั่นเองนะครับ ร้านนี้มีทั้ง buffet และ à la carte วันนี้เราอยู่กันที่สาขาเดอะวอล์กราชพฤกษ์และร้านนี้เนี่ยเรารู้จักครั้งแรกสมัยเรียนอยู่ปีหนึ่งที่จุฬานะครับแล้วก็ไม่ได้มากินหลายปีมากๆ เพราะล่าสุดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินกับสิ่งที่ได้เท่าไหร่ แต่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเท่าที่เราเห็นในเพจนะฮะวันนี้ก็เลยมาลองที่สาขานี้เขามีทั้งหมด 3 ราคาด้วยกันวันนี้เรามาชิมราคาที่สูงที่สุดเลยก็คือ 999 บวกบวกนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่รวม VAT กับ Service Charge 7%นะครับซึ่งเวลาคำนวณให้เอา 999 นะครับบวก 10%ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยบวกกับ 7%ก็จะเท่ากับ 1175.82 นี่คือวิธีคำนวณนะครับเวลาสั่งอาหารที่นี่ก็คือสั่งกับพนักงานได้เลยนะครับเขาจะมารับออเดอร์ที่โต๊ะเราก็สามารถบอกเป็นเบอร์แบบนี้ไปได้เลยว่ากี่ที่นะครับอันนี้ก็คือ kin sashimi 7 Ocean Lux นะครับก็คือมีเป็นซาชิมิหลาย ๆ อย่างแบบนี้เลยเขาบอกว่าเป็น signature menu ด้วยตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Luxury ยากิก็จะเป็นเนื้อวากิวย่างไบโอบะเป็นเนื้อวากิวย่างย่างซอสพอนสึมีหอยเชลล์ย่างมีปลาไหลย่างมีปลาชิมาฮอกเกะย่างเกลือด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งคานิมิโซะที่มี top ต่าง ๆ อันนี้ก็จะเป็น top ไข่ดองด้วยแล้วอันนี้จะเป็นอากะเอบิยากิก็คือเอากุ้งอากะเอบิมาย่างนะครับกุ้งอาร์เจนตินาซอสเมนไตอันนี้จะเป็นอากะเอบิที่เอามาทำเป็นซูชิแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยสิ่งต่างๆ Luxury Sushi ตรงนี้จะเป็นเอ็นกาวะแล้วก็จะเป็นกุ้งอันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอนส่วนอันนี้ตอนแรกเราเห็นเรานึกว่ามาเป็นเซตแบบนี้แต่จริงๆทั้งหมดนี้สั่งแยกได้หมดเลยก็คือมีฟัวกราซูชิด้วยแล้วก็มีแบบนี้ถ้าซูชิที่ในรูปมี2อันแบบนี้เสิร์ฟหนึ่งก็จะเป็น2อันแต่อันนี้ก็คือที่หนึ่งจะเป็นรูปอันเดียวนะฮะก็คือมาตามรูปนั่นเองข้าวปั้นเนื้อวากิวพรีเมียมนะครับในรูปอันนี้คือวากิวใหญ่มากแต่อันนี้เรายังไม่ได้สั่งมานะครับเราสั่งอันนี้มา1ที่ก็เดี๋ยวจะมา2อันเล่นเมนูสวยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกุงกังโรนะครับก็จะมีโรแบบนี้มินิดงบุริข้าวมินิเนื้อวากิว A5 ไข่ดองนะครับเดี๋ยวถ้าไหวเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มมีข้าวผัดกระเทียมมีไข่ตุ๋นฟัวกราแบบนี้ด้วยของทอดก็จะมีท้องปลาแซลมอนทอดปลาหมึกทอดนะครับส่วนนี้หลังจากนี้ไปก็จะเป็นเมนู 699 บวกบวกนะครับก็จะเป็นยุกเกะที่เป็นแซลมอนกับทูน่าอันนี้ก็จะเป็นสเต็กยากินะครับวากิวย่างซอส spicy นะฮะในรูปเหมือนเป็นแจ่วนะฮะแบบนี้เลยมีกุ้งถังด้วยแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์กต่างๆมีซูชินะฮะข้าวเปลี่ยนเป็นไข่หวานแบบนี้ด้วยนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบจากแซลมอนอันนี้ก็จะเป็น roll ต่างๆนะครับวัตถุดิบหลักจะเป็นแซลมอนทูน่าปลาไหลมี special ดงบุรินะฮะเป็นมินิหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสลัดข้าวหน้าแซลมอนแซบมินิไข่ดองน่าสนใจเมนูหลายๆอย่างน่าสนใจมากๆมีแซลมอนดองกุ้งดองนะครับมีชาบูซุกี้ยากิมีเป็นเกาหลีครับผสมมาด้วยมีรามยอนนะครับแบบนี้มีจับเช โอ้ร้านนี้ก็จะเท่ากับมากินเป็นญี่ปุ่นผสมเกาหลีเลยมีของทอดต่างๆแบบนี้มี appetizer นะฮะอาหารทานเล่นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น599บวกๆก็จะมีซาชิมิต่างๆนะครับแซลมอนก็มีตั้งแต่ที่ราคานี้เลยมีหัวปลามีพวกเครื่องเคียงต่างๆแบบนี้มีสเต็กแบบนี้มีเป็นยากิของพื้นฐานต่างๆครับมีหมูชาชูย่างแบบนี้ด้วยมีมินิดงบุริตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเมนูนี่หลากหลายมากๆนะครับในราคาพันต้นๆแบบนี้ก็ลองดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงกับเมนูตรงนี้นะฮะการตกแต่งโต๊ะนะครับร้านกว้างขวางโปร่งโล่งแล้วก็มีโชยุให้อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วอันนี้เขาเขียนกติกา buffet ไว้ฮะถ้าสมมุติว่ากินเหลือนะครับของเนี่ยชิ้นละ30 บาทนะครับการตกแต่งโต๊ะตรงนี้ตะเกียบเป็นแบบนี้ฮะน่าจะเป็นตะเกียบแบบฉีกนะครับมีช้อนส้อมให้โชยุวาซาบิให้วันนี้เรามากับน้องเมย์ด้วยนะครับน้ำ refill ของเขาก็จะมาเป็นเหยือกให้เลยแบบนี้นะครับว่าจะเป็นชาเขียวเย็นเป๊ปซี่นะครับหรือจะเป็นชาเขียวร้อนเมนูแรกที่มาเสิร์ฟเร็วมากๆนะครับในขณะที่เรากำลังเปิดคลิปนี้พูดเปิดคลิปเนี่ยก็คือมาเสิร์ฟแล้วก็คือเป็นของดองก็คือกุ้งดองนะฮะเทียบกับไซส์ช้อนก็จะค่อนข้างใหญ่แบบนี้แซลมอนดองมาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่เป็น2อย่างผสมกันมาแบบนี้และสาหร่ายฉีกตะเกียบออกเปาะนะครับและเดี๋ยวเราชิมชาเขียวก่อน ชาเขียวเย็นเป็นชาเขียวจืดนะฮะกลิ่นข้าวคั่วไม่ได้ขึ้นมากลิ่นมัทฉะไม่ได้ชัดมากเป็นชาเขียวที่ค่อนข้างจืดๆไปนะฮะงั้นเดี๋ยวจะมาเริ่มชิมตรงนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาแซลมอนใส่สาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มนะฮะ นี่ฮะใส่มาแบบนี้เลย กินแบบนี้เลยฮะ สาหร่ายกรอบอ่อนๆบางๆแซลมอนนุ่มและเด้งเข้าไปสัมผัสแรกเนี่ยมีความเค็มอ่อนๆแล้วตัวน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดแซ่บขึ้นมาชัดเจนเขาทำน้ำจิ้มได้รสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดมากเหมาะเป็นของดองแล้วกลิ่นกระเทียมกับพริกเนี่ยมันขึ้นมาตัดอันนี้กุ้งดองบ้างฮะถึงตากุ้งดอง กุ้งกรอบเลยกลิ่นกระเทียมขึ้นมาช่วยเยอะมากรสชาติเนี่ยเขาดองมาเนี่ยไม่เค็มจัดเกินไปแล้วพอมัน balance กับน้ำจิ้มมันทำให้รสชาตินี้ค่อนข้างลงตัวถัดไปนะครับฟัวกรามาเสิร์ฟรีบกินทันทีครับมาลองดูกันไซส์ข้าวเป็นไซส์ à la carte ปกติเลยข้าวเป็นสีขาวแบบนี้ฟัวกราซอสให้มาประมาณนึงไม่ได้เยอะมากนะครับไซส์ฟัวกรากับไซส์ข้าว match เท่ากันเด๊ะๆเลย ผิวนอกมีความเต่งตึงมากแล้วพอได้ความกรอบเล็กๆของสาหร่ายมันทำให้เหมือนกับหนังของฟัวกรามันไม่ใช่หนังเหมือนกับผิวนอกของฟัวกรามันกรอบขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ซอสเนี่ยหวานกับเค็มขึ้นมาช้าๆหวานนำนิดนึงแต่ว่าตัวซอสไม่ได้หนักเกินไปไม่เยอะเกินไปแล้วเสริมกลิ่นหอมของฟัวกราขึ้นมาได้ชัดเจนมากอันนี้คือเอ็นกาวะครับซูชิของที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นไซส์ à la carte แบบนี้หมดเลย เอ็นกาวะค่อนข้างละลายไปเลยนะครับไม่ได้มีให้เคี้ยวเอาลิ้นดุนๆนิดเดียวเนี่ยหายไปเลยมีสัมผัสเป็นสากๆหยึกๆด้านบนของเอ็นกาวะนิดนึงกลิ่นหอมของเอ็นกาวะขึ้นมาชัดมากซอสก็จะเป็นซอสลักษณะแบบหวานๆไม่ได้ไปทางพอนสึเมนูอาหารมาเสิร์ฟเร็วมากเลยนะฮะนี่ยำครีบหอยเชลล์ครับไอตรงส่วนที่มันเป็นปีกๆนอกของหอยเชลล์อ่ะร้านนี้เขามาทำยำ เย็นๆเป็นยำที่แปลกมากผิดคาดหนักหนึบเคี้ยวเข้าไปมีความหยุบๆแล้วรสชาติปกติยำจะเปรี้ยวแต่นี้ความแปลกคือหวานแล้วเหมือนซอสเนี่ยค่อนข้างหนักหวานขึ้นมามีให้เคี้ยวเรื่อยๆเพลินในการเคี้ยวแต่ไปทางหวานหนักมากนะครับยำสาหร่ายนะครับหนึ่งที่มาแบบอย่างเยอะนะฮะกรึบๆหนึบๆเหมือนกินหนังยางนะฮะกลิ่นหอมยำสาหร่ายขึ้นมารสชาติความหวานน้อยกว่าอันที่เป็นหอยเชลล์อีกนะฮะเบากว่าอันที่เป็นหอยเชลล์อีกนี่ซาชิมิมาแล้วนะฮะซาชิมิก็มาเสิร์ฟเร็ววันนี้คือในหน้าปกเลยนะครับอันที่ราคาสูงสุดเริ่มจากทูน่าก่อนนะฮะทูน่าเขาจะเป็นอากามิแบบนี้ yellowfin ชัวร์ๆครับเดี๋ยวเอาวาซาบิมาป้ายนิดนึงนะครับหั่นมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยแล้วก็จิ้มโชยุเล็กน้อย ละลายน้ำแข็งมาได้ดีค่อนข้างไปทางนุ่มมีเส้นๆไม่เยอะมากวาซาบิขึ้นจมูกชัดเจนมากน้ำหูน้ำตาไหลนะฮะป้ายไปนิดเดียวแต่นุ่มดีนะครับความเปรี้ยวมีเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากอันนี้คือทาโกะครับคือหมึกยักษ์นั่นเองจิ้มนิดเดียวพอ หนึบตรงกลางผิวนอกกรอบเล็กน้อยหนึบๆมีกลิ่นหอมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับคือแบบไม่ได้เป็นทาโกะที่แบบจืดหายไปเลยแบบนั้นแซลมอนครับหั่นชิ้นประมาณนี้โอ้ลายสวยนะฮะคนไทยเราจะชอบแซลมอนที่ลายสวยๆแบบนี้นะฮะลองพิมพ์มานะว่าเราสายไหนครับชอบแซลมอนลายสวยๆหรือชอบแซลมอนแบบไม่มีลายไขมัน lean ๆเดือบๆนุ่มหอมความมันขึ้นมาเยอะมากมันจัดมากเวลากินเข้าไปนะครับถัดไปเดี๋ยวเรามาที่ฮามาจิครับฮามาจิ ซาชิมิชิ้นนี้ชิ้นใหญ่นะ นุ่มหอมความมันน้อยกว่าแซลมอนมีความเปรี้ยวเยอะกว่าทูน่านะครับมีความกลิ่นหอมนวลๆแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวของเขาขึ้นมาและท้องแซลมอนครับ ความมันเยอะเลยมันมากแต่ด้านนอกอ่ะผิวจะมีความกรอบที่ผิวนิดนึงมากกว่าแซลมอนปกติอันนี้จะไม่ได้อยู่ในเซตนี้นะครับแต่สั่งแยกมาก็คือซาบะดองอยากชิมซาบะดองด้วย1ที่4ชิ้นนะครับ เปรี้ยวหอมซาบะหอมซาบะจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับปลาทูนะครับแต่เป็นความเปรี้ยวนำขึ้นมาฉ่ำนิดนึงนะครับมีความเสี้ยนๆตรงด้านล่างเล็กน้อยอิคุระครับที่นี่อิคุระใช้เม็ดใหญ่นะฮะแบบนี้เลยแต่งตึง หวานตัดด้วยเปรี้ยวแต่เป็นหวานนำครับ อิคุระอร่อยอุ้ยไม่ใช่คำว่าอร่อยอิคุระรสชาติดี <laughs> ถูกจริตเราแล้วกันคือเป็นอิคุระที่แบบไม่ได้เค็มจัดแบบนั้นนี่อันนี้เป็นคานิมิโซะที่มีแซลมอนกับไข่ดองไข่ดองจะเป็นอันเล็กๆน่าจะแตกไปแล้วนะฮะน้องเมย์เอาขึ้นของเตาย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นวากิวย่างไบโอบะลายไม่ได้สวยนะครับมีไขมันตรงนี้คือเป็นเนื้อ lean ๆไปเลยแล้วก็อันนี้หอยเชลล์ย่างชีสคือเขาย่างมาให้แล้วแหละกินได้เลยนะฮะแล้วก็กุ้งโบตันซอสเมนไตเป็นลักษณะแบบนี้ปลาไหลในรูปอะเขาย่างเดี๋ยวเราเอาย่างขึ้นอีกนิดนึงละกันโอ้โหนิดนึงนิดนึงระหว่างนี้เดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อนชีสอู้แต่หอยเชลล์เขาแบบตัวใหญ่เลยนะเนี่ยหนาเป็นหอยเชลล์ที่แบบไม่ได้มาแค่ตัวเล็กๆอะ แน่นเนื้อแน่นแล้วหนักคือตัวใหญ่เลยแหละแต่อาจจะค่อนข้าง overcook ไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีความหวานที่อยู่ข้างในเนื้อของหอยเชลล์เองมีความเค็มอ่อนๆของชีสขึ้นมาอ่ะมาเลยอุ่นนิดเดียวพอปลาไหลนะฮะโอ้ควันขึ้นนะฮะ ปลาไหลเต็มๆคำดังนั้นเสิร์ฟหนึ่งเนี่ยไม่ใหญ่ไปเพราะไม่ได้มาทั้งตัวแบบนี้แต่ชิ้นก็ใหญ่ๆหนาๆเลยมีความหนาหนักให้เคี้ยวตรงกลาง ซอสหนักมากหวานนำขึ้นมาอย่างชัดเลยเนื้อมีให้เคี้ยวเยอะมากเนื้อเขาหนักมากนะมีความเป็นเส้นเสี้ยนด้วยตอนท้ายคือตอนแรกนึกว่า1ที่1ตัวลืมไปแต่อันนี้คือตามรูปคือ1ที่คือจะเป็น2ตัวพอมันติดมากับเปลือกแบบนี้ก็ <laughs> ต้องใช้ความสามารถปวดมือนิดนึงนะฮะแกะออกจากเปลือกอ๋อไม่ยากมากใช่ไหม
ก็ไม่ยากนะ อันนี้ครึ่งตัว
ครึ่งตัวอ่ะชิมครึ่งตัวก็ได้ กุ้งกรอบซอสมีความครีมครีมเล็กน้อยหวานนำเหมือนจะตัดด้วยเปรี้ยวนิดนึงแต่ไม่มีคือกลิ่นมันมาเป็นซอส spicy อันนี้เป็นซูชิวากิวฟัวกรานะครับโอ้ข้าวใหญ่เลยแหละที่นี่แต่ฟัวกราก็ไม่เล็กนะแต่ละอันอิคุระเขาก็ใช้วัตถุดิบดีเลยอะถือว่าถ้าเทียบกับ kin เมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วที่เรามากินเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก เนื้อ lean มากพอ lean มากเนื้อไม่ได้นุ่มเลยแข็งมีให้เคี้ยวเคี้ยวออกมาเป็นเส้นๆคือทำเนื้อแบบสุกไปเลยอะนะฮะอันนี้คือทูน่ายุเกะไข่แดงมาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยอะ มันมีความเปรี้ยวอ่อนๆของทูน่าอยู่แล้วด้วยซอสกับไข่ทำให้มีความหวานกับความนวลๆขึ้นมา ตัวซอสด้านล่างอะหวานตัดกับความเปรี้ยวของทูน่าอู้ไหลแล้วอู้ไหลแล้วอู้ sorry ต้องรอแน่ๆเลยแล้วพวกนี้รอนานมากอย่าชนะอย่าให้ลิ้นพองชนะ3วันเนี่ย เค็มขึ้นมาไม่อ่อนนะครับเค็มขึ้นมาชัดเจนมากมันมาถูกตัดด้วยความนวลๆของไข่กับแซลมอนนิดหนึ่งนะครับก็เลยช่วยไว้ที่ทำให้ไม่ได้เค็มหนักมากถ้ากินทั้งหมดโดยรวมกลิ่นหอมมันปูขึ้นมาเล็กน้อยครับต่อไปจะเอาวากิวไบโอบะลงและชึบวากิวนี่ใช้ชิ้นหนานะคือแบบไม่ได้สไลด์บางมีความหนาเล็กน้อยแบบเนี้ยเหมาะกับเป็นชิ้นที่ทำยากินิกุนี่ตรงนี้ลายสวยฮะตรงนี้ไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่อีกอันก็จะเหมือนกันคือร้านนี้เขาขาย à la carte ด้วยไงดังนั้นอะแต่ละอย่างคือเสิร์ฟเป็นมาตรฐาน à la carte งั้นถ้ามาเนี่ยไม่ได้กะกินเยอะก็คือกิน à la carte ได้ใช้เวลานานนิดนึงเนื่องจากความหนาของเนื้อแล้วก็ของไบโอบะเองก็ค่อนข้างหนาด้วยนะครับนี่ได้แล้วนะครับเป็นวากิวย่างไบโอบะที่ใช้เวลานานได้คือได้ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแหละแดงๆเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็สุกแล้วนะครับเอาน้องลงมาแปลกทำไมเนื้อมันลายสวยแค่ตรงนี้โอ้หนามากเลยนะเนี่ยถ้ากินคำเดียวแบ่ง3นี่ว่า มาลุ้นความนุ่มกัน นุ่มกว่าอันที่เป็นซูชินิดนึงเป็นมีให้เคี้ยวอะสักๆเป็นเส้นๆนิดนึงคือมันเหมือนกับการเคี้ยวเนื้อลีนๆแบบชัดเจนมากแต่ที่เนี้ยดีอย่างหนึ่งของซอสเขาอะความชอบของเราเองเนี่ยเราไม่ได้ชอบซอสที่หวานมากนะซอสเนี่ยเขาจะหวานอ่อนๆจางๆเท่านั้นกลิ่นไบโอบะขึ้นมาชัดมากเลยนะ เนื่องจากมันย่างนานมันเป็นกลิ่นใบไม้แห้งแบบใบไม้แห้งๆเลยอะขึ้นมาอยู่ในเนื้อไม่แน่ใจร้านอาจจะจงใจก็ได้นะว่าแบบหั่นหนาหน่อยให้เราย่างนานเพื่อให้กลิ่นไบโอบะมันซึมซับเข้ามาในเนื้อจริงๆไอ้ส่วนที่ติดลายสวยนุ่มเมื่อกี้ลืมชิมอันนี้ครับกุ้งอันนี้เขามีมา1ตัวนะในเซตนี้ กรอบแบบเบาๆความหวานขึ้นมากลิ่นมันชัดเจนด้านนอกหยุ่ยๆข้างในกรอบๆเป็นธรรมชาติของกุ้งแบบนี้อยู่แล้วอันนี้คือหมูชาชูย่างอารมณ์ประมาณว่าเวลาไปกินราเมงเนี่ย อยากสั่งแบบนี้แบบไม่จำกัดมากๆเลย1ชามจะมีอยู่ประมาณเท่านี้กลิ่นหอมหอมซีอิ๊วนำหอมหมู ดีครับย่างมาร้อนแต่อารมณ์คือกลิ่นความหอมของซอสเนี่ยขึ้นมาชัดรสชาติหวานเค็มขึ้นมาใกล้ๆเคียงกันอารมณ์ประมาณกินหมู3ชั้นย่างนะฮะกลิ่นความหอมของชาชูมีปานกลางไม่ได้ออกชัดมากแต่ความบางของเขาเนี่ยมันเลยทำให้เป็นชาชูที่ตรงส่วนมันละลายในปาก ใช้ได้อันนี้คือเทมปุระนะครับของทอดก็มาไวนะหรืออาจจะเพราะว่าตอนนี้ทางร้านมีแค่เรานะฮะวันธรรมดาตอนกลางวันก็เป็นไปได้นะครับเชฟก็เลยทำอาหารแค่ตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นหอมเหมือนซอยนะไม่ได้ขูดไอ้ปกติมันจะเป็นใช้เท้าขูดอ๋อเขาผสมกันมาเนี่ยไหมทอดมาเท่าที่เห็นด้วยตานะครับแห้งไม่อมน้ำมันกระดาษมันซึมซับไปแล้วนิดนึง โอ้ข้างในร้อนๆแป้งกรอบบางๆคือฝั่งด้านล่างอมนิดนึงนะน้ำมันมีหน่อยแป้งกรอบดีกุ้งความยาวยาวเกือบสุดนะฮะ หอมหอมเทมปุระตอนรสชาติหวานอ่อนๆมาตรฐานเรามาดูอันนี้กันอันนี้คือคาดหวังมากเพราะเขาใช้คำว่าข้าวเนื้อวากิว A5 ไข่ดองดองไข่มาค่อนข้างไม่เยิ้มนะฮะคือเป็นไข่ที่ใช้คำว่าอะไรเดียเป็นไข่ที่เป็นวุ้นไปแล้วอ่ะใช้คำนี้ก็ได้นะฮะนี่คือมินิด้งนะฮะก็ถือว่าใหญ่พอควรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเมย์นะฮะที่มาด้วยเลยทำให้กล้าสั่งด้งนะช่วยชีวิตเอาไว้ เนื้อแวบแรกคือนุ่มสักพักคือมีให้เคี้ยวไม่ได้ถึงกับเด้งหรือละลายในปากแบบ A4 A5 ทั่วไปเป็นความนุ่มแบบสัมผัสได้ว่าค่อนข้างลีนความมันจะมาจากตรงผิวรอบๆได้ความนวลของไข่แดงนิดนึงเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยรสชาติซอสความหวานขึ้นมาเบาๆได้ความนวลของไข่แดงและกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวหอมชัดมากปลาเงินทอดมากับเลมอนแบบนี้ทอดมาแห้งดีอุ้ยกระเด็นนะฮะลงครึ่งทิ้งครึ่งครับ ร้านไหนมีปลาเงินเราจะชอบสั่งเพราะมีความกรอบนอกข้างในเป็นโพรงๆอันนี้ตัวแต่ละตัวจะค่อนข้างแข็งนิดนึงไม่ได้เป็นโพรงมากแต่มีความโปร่งยังมีความโปร่งบีบเลมอนแล้วหอมอันนี้ปลาหมึกทอดมากับเลมอนเดี๋ยวบีบอันนี้ก่อนยังเหลืออยู่บีบทีละหน่อยแล้วกันนะ ทำดีนะของทอดคือภายนอกเนี่ยไม่อมน้ำมันแล้วปลาหมึกเนี่ยมีการซับน้ำก่อนที่จะชุบแป้งได้ดีเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแป้งมันจะหลุดลอกออกกรอบปลาหมึกหนึบหนับมีกลิ่นคล้ายๆปลาหมึกตากแห้งเล็กน้อยแต่ไม่ได้เยอะมากอันนี้คือไก่ทอดชีสก็คืออารมณ์ประมาณไก่คาราเกะฮะแล้วก็โรยผงชีสคือผมไม่ได้เป็นแค่ผงนะเนี่ยมาเป็นชีสก้อนๆแบบนี้เลยอะ คือเรามาวางกลิ่นชีสไปกระจายทั้งโต๊ะมากกรอบดีครับด้านนอกคืออารมณ์ประมาณถ้าสั่งไก่คาราเกะปกติก็คงมาแบบเนี้ยแต่ว่าไม่มีชีส คือชีสหอมหอมหึ่งมากนะฮะคือแบบหอมขึ้นมาเยอะแบบชีสนะฮะแป้งบางนะครับ crispy นอกๆนิดเดียวไม่เยอะมากอันนี้อยากให้ดูอีกครั้งนะนี่เรากินเนื้อไปหลายชิ้นแล้วนะโหอยากบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยเขาทับวางซ้อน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 กันมาเนี่ยคือท่วมข้าวมากคือให้เยอะมากนะครับโอเคนะครับสรุปกับที่นี่รสชาติก็คือตามที่บรรยายไปทั้งหมดนะครับในราคาที่รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ 1,000 ต้นๆก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ใช้วัตถุดิบดีนะครับเลยแล้วถ้าสมมติชอบเมนูแบบนี้ลองตามมากินได้แล้วถ้าวันอื่นมาแล้วเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงสาขาอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปถ้าใครดูช่องเรามานานนะอยากดูแลกับเราอยากใช้ service ของโอกับเมย์บ้างนะครับตอนนี้เราสองคนเนี่ยทำออกแบบโปรแกรมลดน้ำหนักออกแบบเฉพาะบุคคลที่ไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีเลยมีประสบการณ์ตรงนี้มาเข้าปีที่ 8 แล้วครับการพูดคุยทั้งหมดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเพราะว่ามันต้องมาพูดคุยกันก่อนครับว่าคุณไลฟ์สไตล์เป็นไงมีของชอบยังไงใช้ชีวิตยังไงบ้างแล้วมาลองออกแบบโปรแกรมแล้วแจ้งค่าใช้จ่ายก่อนว่าพร้อมไม่พร้อมยังไงค่อยมาตกลงกันทีหลังนะครับแล้วก็มาคุยกันได้นะครับที่ไลน์น้องเมย์ก็เมโลโมเม MELOMOMAY นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าอยากติดตามความรู้ดีๆนะครับประสบการณ์ชีวิตหรือต่างๆที่เราได้ไปร่ำเรียนมาแล้วก็ทำธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้นะครับกดติดตามช่องครูพี่โอเอาไว้ได้นะครับใน Facebook แล้วก็ YouTube แต่ถ้าสมมุติว่าเราชอบกินนะครับไม่ได้คิดอะไรมากไม่เป็นไรครับกดติดตามช่องลายแทงอันนี้เอาไว้ใน YouTube นี้นะครับวันอังคารและวันศุกร์ตอน 5:30 นเรามาเจอกันกับคลิปใหม่ๆกับการรีวิวที่ละเอียดยิบแบบนี้ครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ